เส้นสีเขียวนี่คือทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุวิภาล่าสุดนะคะหลังจากที่ลดความแรงจากไต้ฝุ่นลงเป็นโซนร้อนเมื่อช่วง 7 นาฬิกาที่ผ่านมาความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 10 ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา บริเวณอ่าวตังเกียเคลื่อนตัวค่อนลงมาทางใต้ค่ะเข้าฝั่งเวียดนามช่วงสายวันนี้แล้วจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับจากนั้นพายุลูกนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนต่อไป อิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลทำให้วันนี้ไปจนถึง 24 กรกฎาคมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านตะวันตกของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ประกอบกับมีลมแรงโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์และมุกดาหารค่ะส่วนภาคเหนือก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งให้เตรียมความพร้อมรับมือหรือเตรียมความพร้อมในการอพยพด้วยค่ะ